สองคนนั่นกินข้าวบ่ ละ หิวข้าวยัง บ่ทันกินแม่ส้น ยายพรกำลังทอดไก่ให้นะแม่กินข้าวแม่ส้นกินข้าวจ้ะพี่น้อง
อืม มาลูกหลาน
เออ
กินข้าว
อืม
กับดักแด้
กินข้าว
กับหมกปลา
ดักแด้ตัวนี้ป่นจ้ะ
กับหมกปลา
บักนัดอื่นล่องๆล่ะอืมอันนี้ดักแด้ อืม หมกปลาข้อน้อยจ้ะ
อืม
แม่ระวังลูกโดดเด้อ
มันน้อยเลี้ยวใหญ่เติบ
เออง่ายเติบ อืม
อย่างมาสมโอ้
กิน อืม
จำได้หอ
ไล่แมงวันน้ำเด้อ กิน กินผู้เดียวมื้อเนี่ยหมู่นึงไปห่อข้าวต้ม ดักแด้กับป้ายเอาดักแด้ไข่แซ่บอยู่ได้แม่เนาะอืมกัน อาหารอีสานบ้านเฮาจับนานี่นาป่าพี่น้องนี่ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกใหญ่ <laughs> นี่มันป่นดักแด้
ปลาคอน้อย
อืมปลาคอน้อยแล้วเนาะ
เขาเอิ้นแล้ว
บ่ได้เอิ้นปลาลูกคอกแล้วเนาะแม่เนาะ
เขาน้อย อืม
เอิ้นปลาคอน้อยแล้ว กิน อืมกินข้าวได้ปุ้ยปุ้ยอยู่ดอกจากพี่น้องผู้เฒ่าอีสานบ้านเฮา แควก็ดีขมันแท้เด้ เก้าสิบปีแควก็ยังมีกินข้าวได้ปุ้ยปุ้ยแมงวัน สองคนนั้นบ่กินแม่นบ่
บ่กิน
อืมลูกหลานก็บ่ค่อยอืม ไปแมงวันนำ
มาแล้ว
อืม เสียงมวนนั่นมาแล้ว มาเด้อสูกินข้าวได้แมงวันน้ำสำคัญนะแม่ คุณ
อืม
มวนนั่นมาแต่ห่อข้าวต้มผุนรถพ่วงประจำ ตำแหน่งใส่ประจำ
เขาจะจ่ากูเยอะ
ไปห่อข้าวต้มมาแล้วมากินข้าวสูสูกินข้าวมาละเตี่ย อ่ะกินกินแม่กินได้แมงวัน อืม ซุปบะหมี่เอามาโลดได้ซุปบะหมี่มาจากอัน ได้ซุปบะหมี่มาจากอันนี่จ้ะ
แม่ไผ่แม่ถามแม่อันนี้ของใครลูก
เออเอามาโอดรัวเสื้อสนามแล้ว
ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะลูกใครใครทิ้งเนี่ยของใคร
อืม
ของใคร
มาอมดัวซัวสนามมาแล้วว่าได้ซุปบักมี่มาจากบ้านงานห่อข้าวต้มพะนะเอามาให้เล่าโลดซุปบักมี่มันของแซ่บแล้วเนาะแม่เนาะ
ขยะนี่อย่าทิ้งเกะกะนะลูกนะ
อืม
ไปเลย
ซุป เป็นอันธรรมเนียมแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปห่อข้าวต้มห่อกาบมากกับมีแนวอยู่แนวกินติดไม้ติดมือมาอีสานบ้านเฮา
ไอ้ติ๊กเอาไปก็ถืออันก็แสดงว่าไอ้ติ๊กผิดแล้วมันบ้าง เออ
มาเอาหนู
โอเคลูก
ถามดูผู้ใดให้เงินมัน
ไผให้เงิน
อยากกินแค่ป๊อกวันนี้เขายังไม่ได้ขาย
เอฟซี มายามวังหันเอฟซี มายามเพิ่นมานี่ล่ะเออบันกุดโฮเพิ่นมาจากกรุงเทพอืม
เอา
ให้เด็กน้อยสองคนนั้นนำให้แม่ส้นนำอาซุปบักมี่แม่อาซุปบักมี่ซุปบักมี่มาแต่งานห่อข้าวต้มเพิ่นจ้ะ
อืม
อืมแมงวันมันหลายแม่หากิน
คนแม่ฟ้าวไปแม่นให้แต่บ่ของเงิน
ผู้เฒ่า
คือบอกนี่มันก็แซ่บแต่ใดนะเนาะ
แซ่บบ่ <laughs> ซุปบักมี่แซ่บแต่ใดว่าซั่นว่า อืมหาเฮ็ดกิน ซุปบักมี่แซ่บก็กิน
โอ้ย
อืมแมงวันมันหลายแม่ลายไปน้ำกินไปน้ำจังซั่นล่ะ ทายชีวิตผู้เฒ่ากินข้าวกินน้ำให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ชีวิตอีสานบ้านเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ <laughs> อยู่กับผู้เฒ่ากับท้ายผู้เฒ่านี่ล่ะจ้ะให้เบิ่งเฒ่าเก้าสิบปีกินข้าวได้บุยใบบุยใบโอ้ยแข็งแห้งแข็งแห้งเด้ออีแม่เอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้ะ